อยากให้ทำ EP สอง หน่อยครับพี่ โอเคครับ ผมก็จะมาจัดให้ตามคำขอเลยนะครับผมที่อยากให้ทำ EP สอง แต่ถึงน้องๆไม่ได้เรียกขอ EP สอง แต่ผมก็คิดว่าจะทำอยู่แล้วนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการตอบกับเกี่ยวกับคอมเมนต์นะครับผมที่หลายๆคนหรือว่าทุกๆคนนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าคอมเมนต์ของแต่ละคนนะครับเออมีค่าหมดเลยนะครับผมในการที่จะมาคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมว่าทำไมมันถึงอยู่ในจุดตกต่ำหรือว่าจุดที่แย่ที่สุดในตอนนี้นะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ rank แดงสมัยนี้สู้ plat แต่ก่อนไม่ได้เลยมั้งขนาดผมกลับมาเล่นแป๊บเดียว เล่นเอาสนุกไม่ซี rank ยังขึ้นแดงได้เลย เล่นบ่อยก็ขึ้นได้แล้ว เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันก็ต้องมีคนที่คิดแบบเดียวกับผมบ้างนะครับผมที่ผมคิดว่า rank ในเกม Free Fire สมัยนี้ผมคิดว่ามันขึ้นง่ายเกินไปนะครับผมแล้ว rank Plat สมัยนี้เวลาต้นซีซั่นนะครับเจอแต่ bot เลยครับผมผมบอกเลยเล่นแบบโคตรน่าเบื่อเลยนะครับผมถ้าเทียบกับ rank เอ่อ rank Plat ในสมัยก่อนนะครับผมสมัยที่ rank แดงยังขึ้นยากๆอยู่นะครับผมผมบอกได้เลยนะว่าแค่ขึ้น rank Plat ไอ วี ได้ก็โคตรโหดแล้วนะครับสมัยนั้นบอกได้เลยว่าอยู่ไดหนึ่งไดสองก็เท่แล้วเพราะว่ามันขึ้นยากมากๆแล้ว bot น่ะไม่มีเลยนะผม bot จะมีแค่ใน rank bronze อย่างเดียวนะผมผมเผลอ Silver สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี bot เลยนะผมแค่ขึ้น rank เพชรมาได้นี่ก็สมัยก่อนนี่ Plat หนึ่งผมไปกดหนึ่งสี่นี่ยังบอกได้เลยนะว่าตึงมือครับผม มันหมดสนุกตอนช่วงเพชรติดลบและแยกเซิร์ฟกับคอม ผมคิดว่าเรื่องเพชรติดลบนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นปัญหาของคนที่ไปเติมเกมพวกร้านที่มันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจมากเท่าไหร่นะครับผมแทนที่จะมาเติมเกมกับ Garena โดยตรงนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้จะว่าคนไปเติมนะครับผมมันก็มีนะผมคนอยากได้ของถูกนะแต่ว่าก็ควรระมัดระวังเรื่องนี้กันหน่อยนะครับผมคิดว่าทางเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดโดยตรงนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับผมมาก ผมก็เลยตอบไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะผมเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยได้เติมเกมเลยครับเวลาผมจะเล่นก็ซื้อรหัสมาทีเดียวเลยอ่าแล้วผมก็เติมแบบพวกแบบเออร้านค้านอก หรือร้านค้าเถื่อนอะไรแบบเนี้ยไม่เป็นเท่าไหร่นะครับผมผมก็เลยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเพชรติดลบนะครับ และเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่เขาทำมือถือแยกกับคอมเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยผมก็เรียกร้องเหมือนกันนะครับผมว่าผมอยากให้เซิร์ฟเวอร์มือถือกับคอมเนี่ยมันแยกกันเพราะว่าคอมเนี่ยมันโกงกว่านะครับผมแต่พอมาแยกกันจริงๆนะผมผมก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อกว่าเดิมนะผมอยากให้แบบมันมีความท้าทายอะอยากเจอผู้เล่นในมือถือก็อาจจะอยากเจอผู้เล่นในคอมนะครับผมมันจะได้มีความตึงมือมากขึ้นนะเมื่อก่อนจริงๆ ตอนผมเป็นเด็กๆนั่งไต่ rank ผมก็นั่งร้องเหมือนกันเวลาเจอคอม แต่พอมาตอนเนี้ยผมคิดว่าอยากให้เซิร์ฟมือถือกับเซิร์ฟคอมเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเดียวกันนะผมอาจจะเป็นความคิดบ้าๆนะอะแต่ว่าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ผมคิดว่า จี เอ็ม เขาคงไม่เอาเซิร์ฟมือถือกับเซิร์ฟคอมมาเป็นเซิร์ฟเดียวกันแล้วล่ะ มันหมดสนุกไปนานแล้วขออย่าได้ชุดฟรี มาครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปเมนนี้ให้ฟังนะผมก็คงไม่มานั่งอ่านทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามันยาวมากเลยนะครับเท่าที่ผมสรุปมาแล้วผมเขาบอกว่าเศษผลึกคริสตัลสมัยนี้ที่เออเวลาเอาไปแลกชุดเนี่ยชุดมันจะมีแบบชุดแต่ชุดกากๆซ้ำๆจำเจนะครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบเวลาเอาไปแลกชุดทีนะผมผลึกคริสตัลเนี่ยคือมันแลกแต่ชุดแบบชุดที่มันสวยๆชุดที่มัน rare ๆดูสวยๆใส่แล้วมันเท่นะครับผมอ่ะแตกต่างกับชุดสมัยนี้ซึ่งความคิดเห็นตรงนี้ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าจริงนะครับผมต่อให้ผมมีผลึกคริสตัลร้อยอันตอนนี้ก็คงเอาไว้ปาหัวพ่อได้แล้วนะครับผมเพราะว่าแม่งไม่มีชุดเหี้ยอะไรให้แลกได้เลยนะผมชุดสมัยนี้นะมันมีแต่ชุดกากๆไกลๆอ่ะอันนี้ผมเห็นด้วยเรื่องจริงเลยนะผมแล้วก็มันยังไม่ค่อยมีกิจกรรมอัปเดตให้กับสายฟรีได้เท่าไหร่เลยนะเหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบขนาดเวลามีสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีสิทธิ์ขั้นสูงขั้นหนึ่งนะผมที่มันเป็นคาวบอยเขายังเอามาแจกผมเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบแจกชุดสวยๆหลายชุดมากเลยนะผมอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาจะสื่อนะผมแล้วก็เรื่องระบบเกมอย่างที่ผมพูดไปนะผมเรื่องระบบไต่แรงเนี่ยมันไม่ค่อยมีความตึงมือให้ผู้เล่นเก่งๆสมัยก่อนมาได้โชว์ได้แอคอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปนะผมผมก็คิดว่ามันเกี่ยวกับที่ระบบการไต่แรงนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เนี่ยจะได้ดูคลิปที่ผมทำหรือเปล่านะครับผมถ้าได้ดูนะครับขอฝากเลยเรื่องระบบการไต่แรงเนี่ยไม่ว่ายังไง จี เอ็ม ก็ต้องปรับเรื่องนี้จริงๆนะครับผมถ้าอยากให้ผู้เล่นสมัยก่อนสมัยเก่าหรือว่าผู้เล่นตัวตึงๆเนี่ยกลับมาเล่นนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับที่ระบบเอ่อไต่แรงสมัยนี้มันไม่มีความท้าทายเท่ากับสมัยก่อนหรือว่าไม่ต้องปรับให้มันท้าทายเท่าสมัยก่อนก็ได้อยากให้มีมันมีความท้าทายขึ้นแล้วเรื่องบอทนะครับผมเออเวลาอยู่ rank Plat rank อะไรเนี่ยผมขอได้ไหมเรื่องบอทเนี่ยหรือว่าผู้เล่นมันไม่เพียงพอหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมผมอยากให้เจอผู้เล่นที่เป็นคนมากกว่าบอทนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ปัญหาหรือว่าไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่วอนเจมถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากแก้ให้ด้วยนะครับผมถ้ามันแก้ได้นะครับ ที่คนดูไลฟ์เยอะสมัยนั้นเพราะ จี เอ็ม ชอบแจกของฟรีถาวรตามยอดคนดูเพราะไม่มีของแจกคนที่เล่นเกมก็ไม่ค่อยสนใจ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดของเกมเลยนะผมผมก็แอบงงเหมือนกันนะว่าทำไมสมัยนี้นะครับผมทำไมเขาไม่ทำของแจกแบบเวลาคนดูตามยอดถึงยอดนะครับผมแบบห้าหมื่นได้ลูกแก้วม่วงแล้วครับผมหนึ่งแสนได้บัตรเช่าห้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับผมแสนห้าได้ชุดอะไรก็ได้ถาวรนะครับผมผมก็งงเหมือนกันนะครับผมทำไมเขาไม่ทำแจกของฟรีเพื่อเรียกยอดคนดูแบบสมัยก่อนนะผมทั้งที่ผมคิดว่ามันก็เป็นการตลาดที่ดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เกม อาร์ โอ วี เวลาแข่งเขาก็เขาก็ยังใช้กันนะครับผมแต่กับการ Free Fire กลับไม่ใช้อันนี้ผมก็แอบงงเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Armmaxvelx สาม ด้วยนะครับผมใครคิดว่าคลิปนี้มีสาระหรือว่าอยากจะเม้นถามอะไรก็เม้นถามมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน